ให้เธอเก็บไว้ ฝากดวงใจ ให้นอนแนบรัง ฝากดวงตา และความมุ่งหวัง อย่าชิงชังฉันเลยยอดรัก
นานมาแล้วเราจากกัน โอ้โหคืนวันนั้นแสนดวงหนัก ดังทุ่งแล้งที่ไรเพิงพัก ดังภูสูงที่สูงสุดซอย
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา ดังชีวา ที่เคยล่องลอยมาบัดนี้ที่เราเฝ้าคอยเจ้านกน้อยพบคืนสู่รัง นานมาแล้วเราเจอกันโอ้คืนวันนั้นแสนหน่วงหนัก ดังทุ่งแล้งที่ไร้เพิงพัก ดังภูสูงที่สูงสุดซอย
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา ดังชีวาที่เคยล่องลอยมาบัด จะอยู่แห่งไหน จะใกล้ จะไกลจนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังดอกไม้เพลงโศกสวายนา เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา
จากขอบฟ้า ที่ไกลแสนไกล จากโคนรุ้ง ที่เนินสไล จากใบไม้ หลากสีสัน ฉันเหนื่อย ฉันเพลีย ฉัน หวัง
อ๋อเพลงนี้เพลงนี้
ลอยเกี่ยว เลี้ยงเป็น
ไม่ต่ำกว่า30 ปีเพลงนี้
ลอยใจ สายใย ยาว
ว่าเข้าตู้แน่เว้ย ลักษณะ นั้นเขาไม่เหมือนเป่งขนาดนี้ แกไม่สนใจนะ แกไม่สนใจอะไรเลย
รู้แล้วว่าทำไมตอนขึ้นรถเมล์ไม่ยอมจอดป้ายให้เรา
ผมว่าผู้โดยสารก็กดกิ่งแต่แกคงไม่ได้ยิน บางครั้งไม่ได้ยินนะ
ชมพูก็จะมา
ไม่ใช่แล้วชมพูแกไม่ใช่ทางแล้ว
จะจริงๆร้องชมพูแล้ว
ร้องชมพูจริง
เอาดิเอาดิ
เอาฟังเลยผมฟังเลยนี่ร้อง
สายผิดสายผิด
หากนกขาดปีกพกบิน เจ้าคงไร้สิ้น ความหมาย
ใช่ ว่าไม่เหมือนนะ
ผมบอกว่าผมชอบฟังเพลงคุณปุ๊กปี้ผมไม่ได้บอกว่าผมร้องอยู่
ทางนี้คิดว่าเหมือนไหมเราเหมือนไหมชมพู
ผมดูเทปที่ชมพูเธอ ที่อยู่ห้อง เสียงเขาแหบพี่
มีใครเข้าใจเอางี้ดีกว่ามีใครเข้าใจมันบ้าง
ตอน ไม่สบายคอแหบไง
คือ
ไม่สบายไม่ได้มาร้องเพลง
ไม่ได้มาร้องเพลง
แล้วคอแหบ
แต่พี่ถามว่าร้องเพลงชมพูเหมือนไหม
มันตอบว่า
ผมดูพี่ชมพูเสียงแหบ
ครับ ผมเลยแหบ
ผมเลยแหบ
จะบอกยังไง ในมิวสิกเขาจะวิ่งเขาเรื่อยเปื่อย
เจ้า
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปทางฝัน ฝันของเจ้าเมื่อเลิศล้ำลาวัน ฝันเจ้าฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเหลือมาลาย ยามนี้เรามีแดงแสงโรยลา สักนาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รัง บินไปเถิดเจ้านกน้อยผู้น่าชัง ตราบชีจังชีวิตเจ้าก็ต้องบิน
จากมานานคิดถึงจังเลย หอมเจาะเลยละอองทองจริง อยากกลับไปเมื่อสบายดี บ้านรำกึ่งคิดถึงเสมอ
ถ้าพี่แจ๊คตอนพี่ผูพี่หมูบอกผมเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
แล้วเมื่อกี้มาร้องหนาเป็นกรุงเทพอีกแล้ว
กรุงเทพพี่ร้องกรุงเทพแล้วนี่ไม่ได้ว่าอะไรนะมึงโดนแน่ดาว ลักษณะ เหมือนรู้ชะตา
พี่ขอถามคนงามสามวัย
ทำไมเวลาทำไปต้องเหลือบตาไปมา เพราะอะไร
เป็นอารมณ์แบบ
อารมณ์แบบว่า
เหมือนหาผู้หญิงอะครับแบบ
หาผู้หญิง
ทะเลหน่อยครับ
อ๋อเหรอ แต่ว่า
เล่เล่เหรอเล่เล่
แต่ว่าผู้หญิงที่ร้องนี่ไม่ได้เป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยากจะร้องให้ โอ้แม่คุณคนงาม งามคนงามก็ต้องมีคนเดียวที่เราอยากหมายปองที่จะร้องให้เขาฟังสิมันจะไปหาอีกอ่ะ มันเจ้าชู้
ประมาณนั้นนะครับ
เอาประมาณนั้นเหรอเพลงบอกอย่างนั้นเหรอ
ไม่ครับ
ลองอีกทีลอง
โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามสามวัย ว่าสี่ห้องดวงใจ มีใครมาจับจองหรือยัง หากว่ายังไม่มี เห็นทีพี่พอจะมีทางแต่พี่จนกลัวจังกลัวน้อง
แต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งสิโดนกับเราพบรักบ่นานก็เศร้าเพราะว่าตัวเจ้ามีเขาครองใจพบรักบ่นานก็เศร้าเพราะว่าตัวเจ้ามีเขาครองใจ
ออกแบบบ่ได้แค่เพียงชิดไกลหัวใจก็ปิ๊งหักแล้วจึงรู้ความจริงและต้องเก็บใจนิ่งหาทางแก้ไขบอกเลิกคบหาแต่น้ำตาบ่ยอมหยุดไหล เลิกคบแต่จบบ่ได้คิดฮอดเจ้าหลายใจบ่ลืมลาเลิกคบแต่จบบ่ได้คิดฮอด เจ้าหลายใจบ่ลืมลา
หากใจลาผู้มาช้าย่อมโมสินแฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา
หักใจลาแต่ยังห่วงหาเจ้าอยู่ตลอดขณะที่อายคิดหอดผู้มีสิทธิ์กอดเขาคงตีตรา
อยากกอดแห้งแห้งบ่อาจแสดงได้อาพบหน้า ผู้มาช้าได้แค่สงสายตามอง
สิทธิผู้มาช้ามีวาสนาแค่เพียงคิดฮอด
อยู่ชื่ออะไรนะ
สายพิน
สายพิน สายพินนะ
ค่ะ
พร้อมยังพร้อมจะเข้าไปในมิติของเพลงยัง
ค่ะ
1 2 3ไป
หลวง
โทรหาจนจะบ้าไม่ได้เจอหน้า
เดี๋ยวบอกพี่เขาว่ามันหลวม เดี๋ยวเดินลำบาก
อยากรู้ว่าเธอเป็นไงเป็นห่วงแล้วใจไม่สบายไม่สบายโทรหาเธอสักหน่อยที่ท้องไปบ่ายก็แบบที่ทุกข์จงบายอยากนัดมาเจอสักครั้งจะร้องเพลงให้ฟังตามเคยตามเคยอยากจะท้องจะได้แล้วบอก
อัดมาอัดมา
ตั้งท่าจะกอดคอปั๊บก็แบบว่าเขินจุงเบยอยากบอกรักให้เธอฟังอย่างเบาๆก็ยังไม่กล้านะเราอาเซ็งเบยเซ็งเบยจากคนหัวใจเศร้าๆพอนั่งกินข้าวก็แบบว่าเหงาจุงเบยอยากเจอแทบทนไม่ไหวเลยต้องบอกหัวใจพ่อเบยพ่อเบย
ใครต่อ จบแล้ว
สุดท้ายพร้อมกัน
ครับจังหวัดน่านนะครับก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบที่2แล้วนะครับก็ฝากติดตามชมแล้วก็เชียร์พวกเราด้วยนะครับจังหวัดน่านครับ
ไม่ประสบความสำเร็จนะคะแต่พวกเราก็ยังเอาชนะใจตัวเองได้ค่ะค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลพิมูลนะคะคุณพ่อคำเติมนรศรีแล้วก็กองเชียร์ทุกๆคนค่ะจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
ต้องใช้ตู้เพลงที่ไพ่ มีไหมคนที่เอ่ยชื่อจะรักคนซื่อ
ให้สาวๆเต้นเลย
ไม่หลอกใคร
ที่ถ่ายคลิปปั๊ม
หากมีโปรดยิ้มมา มาเป็นขวัญใจ
ให้สาวๆเต้นให้หน่อย
เพลง